วิธีเล่าเรื่องด้วยภาพกว้างภาพแคบนะครับ มันควรจะเรียงลำดับอย่างไรดี วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการเล่าเรื่องนะครับ ว่าเวลาเราตัดต่อวิดีโอแล้วเนี่ยเรามีภาพกว้างภาพแคบอะไรอย่างเงี้ยเวลาเราจะเริ่มเล่าเรื่องเนี่ยมันควรจะเล่าเรื่องอย่างไรนะครับ อันนี้เป็นเทปที่ติดค้างเอาไว้นะครับ หลังจากที่เคยไลฟ์ไปแล้วก็มีคน คอมเมนต์เข้ามาบอกว่า อยาก ขอดูภาพหน่อยบางทีฟังอย่างเดียวไม่เข้าใจบอกเอาภาพมาให้ดูหน่อยได้ไหม ก็ที่ติดค้างเอาไว้นะครับ วันนี้ มาใช้แล้วมาทำชดใช้แล้วที่ค้างเอาไว้นะครับ แต่ก่อนอื่นเลยสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะครับ ช่องนี้เป็นครั้งแรกผมชื่อบัตนะครับหรือเรียกว่าบัดดี้ก็ได้ทำวิดีโอ production อยู่ที่อเมริกานะครับลอสแอนเจลิสมา 20 กว่าปีแล้วนะครับ แล้วก็ ถ้าใครนะครับที่สนใจเกี่ยวกับวิดีโอ production นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับกล้อง ตัดต่อแสงสีเสียงหรือว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีหรือแม้กระทั่งไลฟ์สไตล์ของคนที่อยู่ทำฟรีแลนซ์วิดีโออยู่ที่อเมริกาเนี่ยเขาเป็นไงกันบ้างอยากดูเบื้องหลังบ้างอยากอะไรพวกนี้นะครับ ก็ subscribe ช่องนี้ไว้เลย เราก็จะมี information เรื่องนี้เข้ามาให้เรื่อยๆนะครับ หรือใครที่ชอบเฉพาะเจาะจง อย่างเช่นว่าคุณตัดต่อด้วย Final Cut คุณตัดต่อด้วยมือถือนะครับ เรามี playlist แยกเอาไว้ คุณก็เข้าไปเจาะเฉพาะ playlist นั้นๆ ได้จะได้ไม่ต้องมานั่งไล่หาวิดีโอยาวๆนะครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องที่ค้างเอาไว้นะครับ ว่าเวลาคุณจะเล่าเรื่องเนี่ยนะครับเวลาคุณไปถ่ายงานเนี่ยวันนั้นเราคุยกันว่าเวลาคุณออกไปถ่ายงานข้างนอกอะไรเงี้ยคุณควรจะถ่ายภาพกว้างภาพแคบอะไรต่ออะไรคุณถ่ายภาพมาเยอะแยะเลย เสร็จปุ๊บเอามากองไว้ ข้างหน้าตักคุณแล้วคุณเริ่มตัดต่อเนี่ย คุณจะควรจะเริ่มด้วยอะไรยังไงดีนะครับ ไปชมภาพครับ
จูนเธอมาตั้งแต่กี่โมงเนี่ย
9 โมงค่ะพี่
เอาแล้วเธอ clock in ไหมเนี่ย
ยังเลยค่ะ แค่อยากรีบออกมาไวๆจะได้ไม่ต้องเจอรถติดนะคะ
เธอรู้ไหมว่าเธอทำอย่างนี้ไม่ได้ เธอจะต้องมาให้ตรงเวลา แล้วก็ clock in ให้ตรงเวลา
อ๋อโอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวหนู clock in แล้วโน้ตว่ามาตอน9 โมงนะคะ
นี่เธอจะทำให้พี่มีปัญหาใช่ไหมเนี่ย เอาเร็วๆเข้าเร็วๆร้านจะเปิดอยู่ละ เออ
ลองสังเกตดูนะครับ เวลาเล่าเรื่องนะฮะคุณจะสังเกตได้ ส่วนใหญ่แล้วเวลาเราเริ่มเนี่ยเราควรจะเริ่มที่ภาพกว้างก่อน นะครับ สังเกตดูว่าเวลาคุณจะดูหนังดูภาพยนตร์อะไรพวกนี้บางทีฉากแรกที่เปิดมาเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นภาพกว้างเลยนะครับบางทีเปิดมานี่กว้างถึงขนาดเป็นจักรวาลเป็นนอกโลกอะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยวิ่งเข้ามานะครับทำไมถึง มีเหตุผลอะไรนะฮะที่ ต้องเปิดภาพกว้างเข้ามาก่อนนะครับ ก็คือว่ามันจะเป็นการที่คุณได้โน้มน้าวคนดูความรู้สึกคนดูให้คนดูเห็นดูแล้วเข้าใจว่า คุณกำลังชมอะไรอยู่ที่ไหนนะครับ แล้วมันก็จะวิ่งเข้ามาอย่างภาพตัวอย่างที่ เราให้ดูนี่เราก็จะให้เห็นว่าเป็น city เลยเป็นเมืองลอสแองเจลิสคนก็จะเห็นว่าอ๋อโอเคนี่อยู่ในเมืองนะ ไม่ใช่อยู่ในป่า ไม่ใช่อยู่ในหุบเขาหรือว่าไม่ใช่อยู่ในทะเลอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คนก็จะเริ่มอ๋อโอเคนี่อยู่ในเมืองนะครับ เสร็จแล้วหลังจากนั้นนะครับ ภาพต่อไปที่เราควร จะเรียงร้อยเข้ามานะครับ ก็คือว่า กว้างมากละ คือรู้ว่าอยู่ในเมืองเสร็จปุ๊บ อย่างในเรื่องนี้นะครับ เราเอาเรื่องแบบง่ายๆ basic เลยจะได้ไม่ complicate มากนะครับ ตัดต่อแบบ basic มาก็คือว่าภาพที่2ก็คือเป็นภาพหน้าร้านอาหารเห็นไหมครับ พอคนดูเห็นแล้วว่าเป็นภาพหน้าร้านอาหารปุ๊บ คนดูก็จะรู้ว่าอ๋อโอเค นี่อยู่ที่เมืองลอสแองเจลิสนะอ๋อนี่เป็นร้านอาหารนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ค่อยดึงเข้ามาในเรื่องของเรา นะครับ แต่ว่าคุณก็จะสังเกตว่านะครับเรื่องแรกเนี่ยตัวละคร2คนที่ได้มีการพูดคุยกันนะครับ ภาพแรกที่เปิดเนี่ยจะไม่ใช่ภาพแคบเหมือนกันนะครับ แต่จะเป็นภาพ ที่เห็นทั้งสองคนในร้านอาหาร คนก็จะเห็นบรรยากาศ ก็จะ get idea ว่าอ๋อโอเค คนหนึงกำลังเช็ดโต๊ะอยู่นะ อีกคนหนึงเดินเข้ามาเป็นภาพข้างในร้านอาหารละ คนดูก็จะเข้าใจละดูรู้แล้วว่าอ๋อนี่อยู่ที่ลอสแองเจลิสนะ แล้วก็เป็นร้านอาหาร แล้วก็นี่คือข้างในร้านอาหารละ หลังจากนั้นก็จะเริ่มเป็นการบทสนทนานะครับ พอเริ่มเข้าบทสนทนาเนี่ย ภาพมันก็จะแคบขึ้นนะครับ อันนี้ผมเอาแบบคร่าวๆนะฮะ จริงๆแล้วรายละเอียดวิธีการเล่าเรื่องเนี่ยมันมีอีกเยอะมากมายนะครับ แต่ว่าคุณจะสังเกตว่า พอเริ่มมีการพูดคุยเกิดขึ้นนะครับ ก็จะมีการตัดสลับไปที่ตัวละครนั้นๆ แล้วก็อาจจะมีตัดออกมากว้างมั่งนะครับ หรือเป็น two shot บ้างอะไรต่ออะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็จะสังเกตว่าที่ซีนสุดท้ายเนี่ยก็มีติดติ่งไว้หน่อยหนึ่งก็เป็นเหมือนภาพ เป็นภาพ insert นะครับ เป็น B-roll ที่เอามาปิดทำให้เรื่องมันดูน่าสนใจมากขึ้นนะครับ ก็คือเป็นภาพ ป้ายที่ open เลยนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าการที่จะตัดต่อภาพนะครับ มันสามารถจะใส่รายละเอียดลงไปในแต่ละเรื่องได้มากกว่านี้ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าตอนที่ พนักงานกำลังเช็ดโต๊ะอยู่เนี่ย คุณอาจจะสามารถใส่ภาพแคบนะครับ ของตอนของผ้าคีริ้วหรือของโต๊ะหรืออะไรต่อแล้วพวกนี้เติมเข้าไปได้อีกนะครับ ให้มัน มีรายละเอียดมากขึ้น ให้คนดูได้เข้าใจถึงอารมณ์นั้นๆมากขึ้นนะครับ แต่ basic แล้วนะฮะไอเดียแล้วที่ผมอยากจะมาคุยวันนี้ก็คือว่า เวลาเราเล่าเรื่องให้น่าสนใจนะครับ เปิดเรื่องนี่สำคัญมาก คุณควรที่จะเปิดจากกว้างมาก่อน คุณจะทำเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับ คุณจะพาไปเที่ยวภูเขาป่าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ คุณควรที่จะเปิดจากกว้างมาก่อน เพื่อเป็นการ เหมือนจูงมือคนดู ให้เข้ามาดูภาพ กับเดียวกับคุณ คนดูก็จะรู้แล้ว ว่าคุณอยู่ที่ไหน แต่ในมุมกลับถ้าสมมุติคุณเปิดภาพแคบก่อนนะครับ อย่างในเรื่องนี้ถ้าเกิดอยู่ดีคุณมาเปิดภาพ close up เขากำลังถู โต๊ะอยู่เช็ดโต๊ะอยู่อะไรแบบนี้แล้วก็ค่อยมาสนทนาแล้วค่อยมาออกมากว้างอะไรแบบนี้คนดูจะตามไม่ทันจะไม่รู้ว่า อ๋อนี่มันอยู่ที่ไหน มันอยู่ที่ลอสแอนเจลิสมันอยู่ที่ประเทศไทยหรือมันอยู่ในร้านอาหารหรือมันอยู่ในคลับในบาร์หรืออะไรพวกนี้มันก็จะคนดูมันก็จะตามเรื่องเข้ามาไม่ทัน แต่พอเราเปิดภาพกว้างมาคนดูก็จะตามเรื่องทัน อันนี้ก็เป็นอะไรแบบว่า basic เลยนะฮะ อันนี้เอามาแชร์กันสั้นๆ ง่ายๆสำหรับ วิธี เล่าเรื่องให้น่าสนใจนะครับ อย่าลืมนะครับ เปิดเรื่องมาเอาภาพกว้างมาก่อน จูงมือคนดูเข้ามาก่อน หลังจากนั้นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราจะเติมภาพแคบเติม insert เติม B-roll อะไรให้มันดูน่าสนใจขึ้น นั่นแล้วแต่คุณเลยนะครับ นี่ก็เป็นคลิปเล็กๆนะฮะ เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่คิดว่าน่าจะมีประโยชน์บ้างนะครับ แล้วก็น่าจะช่วย พัฒนานะครับในการตัดต่อในการเล่าเรื่องของคุณได้บ้าง คุณก็ได้มีไอเดียบ้างนะครับ แต่อย่างที่ แจ้งไปนะครับ ก็คือว่าอย่างที่เรียนไปให้ทราบก็คือ ทั้งนี้ทั้งนั้น มันไม่มีอะไรผิด ไม่มีอะไรถูก ไม่มีอะไรที่ต้องทำแบบนี้ก่อน อันนี้ที่หลังไม่มีนะครับ งานวิดีโอการตัดต่องานอะไรพวกนี้มันก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะครับ character ของวิดีโอของแต่ละคนเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าคุณทำแล้วคุณคิดว่าดูดีแล้ว happy คุณชอบแบบนี้ที่มันไม่เหมือนคนอื่นเขาอะไรแบบนี้คุณอยากจะลองทำ มันไม่ผิดนะครับทำได้เลยนะครับ แล้วก็เอาลิงก์มาแชร์กันด้วยก็จะดีมากๆเลยนะครับ จะได้พูดคุยกันต่อนะครับ แล้วก็แต่ส่วนคุณที่ยังเพิ่งเริ่มไม่มีไอเดียเลย ก็ลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ แล้วก็ลองดูนะครับว่าวิดีโอคุณออกมาดูดีขึ้นไหม ดูสนุกสนานขึ้นไหม ดูเป็นเรื่องเป็นราวเล่าเรื่องได้ดีมากขึ้นไหมนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ฝาก subscribe ติดตามนะครับ คอมเมนต์เข้ามานะครับ ทักทายพูดคุยกัน ก็จะดีใจมากๆเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
Looking at me, boy, you're looking at me, girl. You're looking at me, keeping that love, but you're looking at me. I keep it red, but they keeping it coming. Nothing that bad, I can do you no harm. But if you're gonna make me mad, no, don't ever make me mad. 'Cause if you're gonna